สวัสดีค่ะ เพื่อนพี่น้อง เย็นนี้จะพาเพื่อนพี่น้องมาดู ที่เราปลูกมะเขือไว้นะคะ มันจะเป็นหรือเปล่า เพราะว่าฝนมันไม่ตกเนาะ เราใช้น้ำลดมันก็เอามันไม่อยู่ นี่ค่ะมะเขือที่เราปลูก มันจะเป็นแบบนี้นะคะ บางต้นก็มีใบ อย่างนี้นะคะ อย่างต้นนี้มันแห้งนะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้จะแห้งจนมองจะไม่เห็น นี่ค่ะ มันจะไม่มีใบอยู่แล้ว นะคะ มะเขือของเรามันจะเป็นหรือเปล่า ขนาดตอนเช้าเรารดน้ำแล้วนะคะ ฝนมันไม่ตกเนาะ ฝนไม่ตกมันก็เลยเป็นแบบนี้แหละ ถึงจะรดน้ำก็เอามันไม่อยู่เนาะ แต่เย็นนี้เราจะเอาฟางข้าวนี่แหละ มาคุมมันไว้ หวังว่ามันจะฟื้นคืนมาเนาะ อืม อันนี้ยิ่งไม่เห็นเลยนะคะเนี่ย เนี่ย แห้งหมดเลยนะคะ แดดมันจะแรงมากๆเลยเนี่ย อืม แต่อันนี้เราปลูกตอนฝนตกเนาะ ต้นมันเล็กๆ เราเอามาปลูกเนี่ยตอนฝนมันตกนะคะเนี่ย มันก็ติดนะ แต่นี้เรา ปลูกได้สองสามวันแล้ว มันเลยเป็นแบบนี้เนาะ ดูสิคะว่ามันจะติดไหมเนี่ย ต้นนี้ติด ต้นนี้ติด เดี๋ยวเราจะเอาฟางข้าวมาใส่เนาะ นี่ก็ติดนะคะ ไอ้ที่มันไม่ติดมัน เราก็ปลูกเหมือนกันแต่มันทำไมไม่ติดก็ไม่รู้ นี่เดี๋ยวเราจะเอาฟางข้าวมาคลุมมันไว้ นะคะเพื่อนๆ จะเอาฟางข้าวมาคลุมไว้นะคะเพื่อนๆ ว่ามันจะติดไหมไอ้ที่มันเหี่ยวมันแห้งไปนะ ถ้ามันไม่ติดเราก็ต้องมาซ่อมใหม่แล้วเนาะ เป็นคน แพ้ฝุ่นด้วย ยิ่งฟางข้าวแล้วแพ้มากเลยจะไอ จะจามนะคะ ต้องปิดจมูกให้ดีเลย นี่ ไป เราจะไปคุมฟางข้าวก่อนนะคะ ฟางคุมก่อน นี่ค่ะเราจะ คุมหน้าดินมัน คุมหน้าดินไม่ให้มันแห้งเนาะเดี๋ยวเรารดน้ำมันมันจะได้ไม่แห้งเนาะ อันนี้เราปลูกแล้วไม่ได้คุมมัน มันก็เลยแห้งอย่างนี้แหละค่ะ ต้องปิดจมูกด้วยเพราะ เป็นคนแพ้เนาะแพ้ฝุ่น ฟางข้าวนี่ยิ่งแพ้เลยค่ะ ต้นนี้ใบไม่มีเลย เหี่ยวหมดเลย แต่ต้นมันยังเขียวอยู่นะคะ ต้นมันยังสดอยู่เดี๋ยว รดน้ำไปมันคงจะดีขึ้นนะคะ ดูว่ามันจะรอดหรือไม่รอด ไอ้ที่มันแห้งยอดมันแห้งนี่ มันจะฟื้นขึ้นมาไหม โอ้ยหายใจไม่สะดวก แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมค่ะ สวัสดีค่ะ